สองปีเต็มแล้วสำหรับ เมอร์ซิเดส เบนซ์ Vision Avatar นะครับ รถที่คนในวงการบอกว่าเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดที่สุด แต่ก็น่าทึ่งที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ คนบางคนบอกว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถที่มีชีวิต แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีการผลิตออกมาโลดแล่นตามท้องถนน แม้จะมีคนสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของครับ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ ในงาน Consumer Electronics Show หรือ ซี อี เอส ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา เดมเลอร์เปิดตัว Mercedes-Benz The Vision Avatar รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นคอนเซ็ปต์ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรและธรรมชาติให้เป็นเนื้อเดียวกัน แนวคิดของรถรุ่นนี้เกิดจากการเปิดโอกาสให้คนในบริษัทแข่งขันโชว์วิสัยทัศน์ในการออกแบบรถยนต์แห่งอนาคต ซึ่งผลปรากฏว่าอเล็กซ์ตั้งซึ่งหน้าตาบ่งบอกเป็นชาวเอเชียอย่างชัดเจนเป็นผู้คว้าชัย แต่ตั้งบอกว่าถือเป็นผลงานของทีมทั้งด้านวิศวะและดีไซเนอร์ ใช้เวลาออกแบบนานถึง สอง ปี แรงบันดาลใจก็มาจากภาพยนตร์อย่างเช่น Avatar และต้องมีความกล้าที่จะคิดนอกกรอบ ความพิเศษของเบนซ์ Avatar นอกจากทำจากวัสดุที่รีไซเคิลได้เกือบทั้งหมดแล้วก็คือ ขุมกำลังขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แบตเตอรี่ออร์แกนิกส์ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ย่อยสลายได้ และใช้เวลาชาร์จเพียง สิบห้า นาทีก็เต็ม วิ่งได้กว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ล้อสามารถแสดงแสงสีตามโหมดการใช้งาน เช่นเมื่อชาร์จไฟก็จะเป็นแสงไฟวิ่งเข้าหาศูนย์กลางของล้อ ล้อทั้งสี่ขับเคลื่อนโดยอิสระตามสภาพถนน และยังสามารถวิ่งออกด้านข้างในมุม สามสิบ องศา เหมือนการเดินของปูได้ด้วย ภายนอกโดดเด่นด้วย Bionic Flap หรือแผ่นเปิดปิด สามสิบสาม ชิ้น ทำหน้าที่หลากหลาย ทั้งช่วยระบบอากาศพลศาสตร์ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ และสื่อสารให้คนภายนอกรับรู้ว่าคนขับจะทำอะไร เช่นเดินหน้าจะเป็นไฟสีฟ้า เบรกจะเป็นไฟสีแดง เอียงซ้ายเอียงขวาตามการเลี้ยว จำลองการหายใจและการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตบนดาวแพนโดล่าในหนัง Avatar ด้านล่างจะมีไฟเลื้อยผันแปรไปตามความเร็ว ภายในยิ่งน่าทึ่ง เพราะไม่ปรากฏปุ่มใดๆ ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีจอสัมผัส ไม่มีแป้นที่เท้า มีแต่แป้นควบคุมบนคอนโซลกลาง ซึ่งทันทีที่เข้าไป รถจะอยู่ในสภาพตื่น และผู้ขับจะต้องวางมือลงบนแป้นเพื่อสื่อสารกับรถ ซึ่งจะจับจังหวะการเต้นของหัวใจของผู้ขับ เพื่อจดจำว่าใครขับ โดยคนขับสามารถกดน้ำหนักลงบนแป้น ให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลัง แม้แต่ด้านข้าง ชะลอความเร็วหรือเบรก หากต้องการใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ก็แค่ยกมือขึ้น เพื่อรับสัญลักษณ์ที่จะส่งมายังฝ่ามือ หลังจากนั้นกำฝ่ามือแล้วคลายออก ฟังก์ชันนั้นก็จะทำงานให้ ที่สำคัญสามารถเปลี่ยนมือให้คนนั่งด้านข้างขับได้ด้วย ทุกวันนี้ยังคงมีคนถามหาถามราคาของรถรุ่นนี้ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ทาง เมอร์ซิเดส เบนซ์ ยังไม่มีแผนที่จะผลิตเพื่อจำหน่าย ยังเป็นเพียงรถต้นแบบที่สะท้อนความหรูหราและเทคโนโลยีของความเป็นเบนซ์ไว้ หลายคนคงใฝ่ฝันที่จะมีเบนซ์ไว้ใช้สักคัน ฝันไว้ไม่เสียหลายครับ ผู้บริหารบางคนของเบนซ์กล่าวว่า แรงบันดาลใจและความหลงใหล คือแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าครับ